สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องเอตรีนะคะหวยรัฐบาลไทยเราก็ลงอยู่นะเนาะ อ่ะ น่าเสียดายนะงวดที่ผ่านมาเนาะความฝันของแอดนะคะหนึ่งศูนย์สองมาสองศูนย์เก้านะคะก็ให้ศูนย์เนาะมาศูนย์จริงๆงวดนี้นะคะความฝันของแอดก็ลงไปแล้วนะคะช่องเอ่อ อ่ะพูดได้ไหมไม่ไม่พูดดีกว่าเนาะก็คือลงไปแล้วนะคะ เอ่อแอดฝันนะคะ แปดหกศูนย์ศูนย์แปดหกให้ไปกับสระบุรีด้วยนะคะท่านผู้ชมอ่ะ อ่ะ ก็อยากจะบอกว่าระวังหกเป็นเก้าด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ความฝันเนาะบางครั้งก็พลาดแต้มหนึ่งงวดก่อนฝันหนึ่งศูนย์สองเนาะอ่ะสูตรคุณยายก็จะขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะอันนี้มาเล่าความฝันให้ฟังนะคะเห็นอยู่ที่มือพระพิฆเนศนะคะสามสามศูนย์เนาะสามมันซ้อนกันแต่ว่าไปออกเล่าซ้ำนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ไปดูนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยไปขอเพื่อนบ่อยนะคะแล้วก็เอ่อปู่นาคเราก็ไม่ได้ไปขอแล้วนะคะจอมปลวกแต่ก่อนเนาะ ความฝันของแอดนะคะ แล้วก็สองตัวนะคะตอนนั้นจะบอกจะบอกจะบอกพร้อมกันเลยเอ่อบอกสามตัวแล้วก็สองตัวสองตัวก็จะมีสองหนึ่งแล้วก็สองสามนะคะ อ่ะสูตรคุณยายเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เอ่อขอให้ทุกท่านมีโชคนะคะก็ถือว่าเป็นปีใหม่อยู่เนาะเดือนนี้เนาะ ให้สุขๆมันมาเด้อเนาะให้ความฝันของแอดเขา ในเด้อค่ะเนาะสามตัวนะคะ